งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส วันอังคารที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก
สวัสดีค่ะ คุณครูวาสนารอดประเสริฐนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นวันเกษียณนะคะ อำลาสถาบันค่ะ คุณครูมาบรรจุที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ครั้งแรกที่มาบรรจุนะคะ ก็ตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะมาที่นี่ เห็นว่าเป็นตำบลเขาเพิ่มนะคะ ก็ใกล้บ้านนะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ สิ่งที่ครูจะไม่เอ่ยถึงไม่ได้นะคะ สิ่งเคารพนับถือของครูนะคะ ก็คือเจ้าพ่อวังแก่น ที่ได้คุ้มครองเด็ก คุ้มครองครูนะคะ คุ้มครองบุคลากรนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็สิ่งที่สอง สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ผู้ที่ให้อู่ข้าวอู่น้ำ ให้ครูได้ชุบชีวิตนะคะ ให้ครูได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ ก็คือคุณลุงร้อยโทเลื่อน คุณนายทองคำนารีผลนะคะ ผู้มอบที่ดินนะคะ สร้างโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่ง ซึ่งพวกเราจะลืมท่านไม่ได้เลยนะคะ ครั้งแรกที่ครูมาอยู่นะคะ ที่นี่นะคะ ครูบรรจุได้เงินเดือน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ครูมาอยู่จนถึง สามสิบแปด ปีนะคะ เมื่อวัน จะที่จะถึงนะคะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวม สามสิบแปด ปีนะคะ เอ่อ ครั้งแรกที่มาบรรจุนะคะ เอ่อ ครูก็มา เอ่อ รถโดยสารนะคะ เอ่อ ถนนหนทางมาบรรจุครั้งแรกเลยนะคะ ถนนหนทางไม่มี เอ่อ ลาดยาง มีแต่โคลนมีแต่ศิลาแลงนะคะดินแดงทั้งนั้นเลยเช้าขึ้นมาต้องรีบมาแต่เช้ามาขึ้นรถโดยสารเพื่อที่รถโดยสารจะติดลมนะคะแล้วพอรถโดยสารติดลมครูก็ต้องโบกรถสิบล้อเข้ามานะคะลำบากลำบนขนาด ตอนเย็น มืดค่ำ กว่าจะกลับบ้าน รถก็ไม่มีฝนก็ตกนะคะก็คือพวกเราลำบากกันแต่ไม่มีไม่ได้ย่อท้อไม่จะทำให้ครู ท้อถอยนะคะเพราะว่าเรารักที่นี่ จะมีความรู้สึกว่าพอมาคิดว่าจะอยู่แค่ประมาณห้าปีสิบปีนะคะแต่พอมาอยู่แล้ว มีความรู้สึกผูกพัน ผูกพันกับที่นี่นะคะ ผูกพันชนิดว่าเป็นบ้านที่สองนะคะบ้าน บ้านครูอยู่บ้านนาแต่โรงเรียนเขาเพิ่มนารีผลวิทยาเป็นบ้านหลังที่สองนะคะ อยู่มา เช้านะคะกลับไม่เคยกลับสามโมงครึ่งนะคะส่วนมากจะกลับหกโมงหรือจะทุ่มหนึ่งก็คืออยู่เป็นบ้านเราแล้วนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมานะคะอยู่จนชินจนรู้ว่า ทุกสถานที่นะคะแล้วก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนนะคะ เพื่อนๆบอกทำไมไม่ย้ายบอกอยู่ที่ไหนแล้วรักที่นั่นนะคะแล้วก็อยู่เขาเพิ่มนะคะก็รักเขาเพิ่มนะคะรักเด็กเขาเพิ่มรักครูเขาเพิ่มรักประชาชนในตำบลเขาเพิ่มนะคะก็เขาเพิ่มก็ให้ ให้ชีวิตครูนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะโรงเรียนเขาเพิ่มนารีผลวิทยานะคะ ครูจบปริญญาตรีนะคะครูไปเรียนต่อปริญญาโท ซึ่งมีความรู้สึกว่าบางคนคิดว่าโอ้โหจะจบเหรอ อายุขนาดนี้แล้วทำไมแต่ครูตั้งใจจะไปนะคะครูก็จบปริญญาโทครูคิดว่าการศึกษาเนี่ย เราไปเรียนนะคะ เอ่อเราจะมาพัฒนาตำบลเขาเพิ่มพัฒนาเด็กเรานะคะตั้งครูตั้งใจเลยนะคะก็ครูสำเร็จมานะคะก็มีอะไรอีกหลายๆอย่าง ความภาคภูมิใจที่ โรงเรียนเขาเพิ่มให้กับครูนะคะครูได้รับเมื่อพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดได้รับโล่ครูดีเด่นของจังหวัดนครนายกนะคะก็นั่นคือความภาคภูมิใจว่าเออโรงเราโรงเรียนเล็กๆแต่เรายังมีครูที่มีความสามารถที่จะพูดถึงนะคะ จะขอฝากน้องๆที่ อยู่สถานที่แห่งนี้นะคะให้ มีความมุมานะมุ่งมั่นที่จะทำให้เด็กโรงเรียนเราเป็นเด็กดีมีคุณภาพนะคะทำให้ตำบลของเรานะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะครูก็จะคอยดูอยู่ห่างๆมองดูความสำเร็จของพวกเรานะคะแล้วก็อยากจะให้พวกเรารักษาสุขภาพนะคะให้แข็งแรงนะคะอยู่โรงเรียนเขาเพิ่มนารีผลวิทยาจนเกษียณนะคะทุกคนแล้วก็ขอฝากน้องๆนะคะอยากจะให้โรงเรียนเราเป็น โรงเรียนเล็กก็จริงแต่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ผู้อำนวยการทองหล่อซุยวงศาเคยกล่าวไว้นะคะ เพราะสิบเอ็ดโรงที่เป็นมัธยมจากของโรงเรียนในจังหวัดนครนายกนะคะโรงเรียนเราท่านผู้ใหญ่ก็ได้ชื่นชอบนะคะว่าโรงเรียนเรามีคุณภาพทั้งครูทั้งเด็กนะคะก็อยากจะให้น้องๆพัฒนาต่อไปค่ะก็ฝากถึงนักเรียนลูกๆนะคะอาจารย์วัฒนามต้นไม่ได้สอนก็ รักทุกคนมปลายสอนก็อยากจะให้พวกเรานะคะตั้งใจเรียนนะคะเป็นเด็กดีเป็นเป็นผู้ที่มีคุณเรียนไปแล้วมีคุณภาพกลับมาเรียนจบกลับมาให้มาพัฒนาบ้านเราค่ะเพื่อให้ตำบลเขาเพิ่มของเราเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครูแสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ครับสำหรับอาจารย์วาสนา รอดประเสริฐนะครับ ก็ รู้จักท่านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ท่านมาบรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกของ ที่โรงเรียนเขาเพิ่มในพรหมวิทยานะครับ ซึ่ง ตอนนั้น ผมเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ ท่านก็ เป็นคุณครูใจดีของลูกศิษย์นะครับ มีความรักความเมตตาต่อลูกศิษย์นะครับ ท่านก็มีความตั้งใจนะครับ เพราะว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้น โรงเรียนของเราก็ยังเป็น ถือว่าเป็นโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร นะครับ การ เดินทางมาสอนนั้น ยากลำบากมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนเนี่ย ถนนก็ขาดนะครับ น้ำพัดขาดบ้างอะไรบ้าง ก็ทุลักทุเลนะครับ ท่านก็ไม่เคยคิดย้ายไปไหนนะครับ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่ง เมื่อผมตอนเป็นนักเรียนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อเรียนจบมสามนะครับ ผมก็ไปเรียนต่อ เรื่อยๆไปนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมา ร่วมงานอีกครั้งนะครับ กับท่านอาจารย์วาสนา ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ตอนนั้นผมย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนเขาเพิ่มในผลวิทยานะครับ ก็ทำงานด้วยด้วยกันนะครับ ท่านก็ มีความตั้งใจนะครับ มีความคงเส้นคงวานะครับ ตั้งแต่ เป็นครูครั้งแรกนะครับ ที่ผมเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ เมื่อปีสามแปดมาเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ ท่านก็ มีความรัก มีความเมตตาต่อลูกศิษย์ เป็นคุณครูใจดีเหมือนเดิมนะครับ จน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ผมก็ได้ย้ายไปเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาในวิทยากรนะครับ ก็ยังติดต่อกับท่านตลอดนะครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานอีกครั้งนะครับ ผมกลับมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเขาเพิ่มในผลวิทยานะครับ ก็ได้ร่วมงานกับท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านก็ยังคงเหมือนเดิม นะครับ เป็นคุณครูใจดีเหมือนเดิม มีความตั้งใจทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต ต่ออาชีพของตัวเองนะครับ แล้วก็ มีความรัก มีความเมตตาต่อน้องๆ เพื่อนร่วมงานนะครับ มีน้ำใจ กับเพื่อนร่วมงานนะครับ ในโอกาสที่ ท่านเกษียณราชการนะครับ ก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ใช้ชีวิต หลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ ถ้ามีโอกาส ก็กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านเกิดนะครับ เพราะท่านเนี่ยมีประวัติศาสตร์นะครับ เป็นครู คนที่สี่ของโรงเรียนนะครับ ในรอบสี่สามปีที่ผ่านมานะครับ ที่ บรรจุที่นี่ อยู่จนถึงเกษียณอายุราชการ หกสิบ ปีนะ เป็นรายที่สี่ของโรงเรียนเขาเพิ่มในผลวิทยานะครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์หนึ่งของโรงเรียนเขาเพิ่มวิทยานะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ ได้มีโอกาส ช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ ทำงานให้โรงเรียนมาโดยตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ